เดียวไม่ออกจะถึงแล้วนะ
คนเขียนออกมาก็แล้วแต่
คนชื่อเยียวนี่ขาประจำ
เออขายแล้วเฮ้ยระวังไอ้เหี้ยขับรถ ช่างมันอย่าไปเสียเวลาคน สาระ เออระวัง
ยังไงครับ
ผมผมผมมาขับรถซูบารุ
ครับ
เล่นเฉยๆนี่ผมเป็นสารวัตรทหารมีอะไรปะ
อ้าว
ไม่เบิ้ลทำไมเมื่อกี้เบิ้ลทำไม
ก็พี่ปาดผมออกมา
ปาดทำไมเออแล้วก็ปล่อยไปแล้วมันได้ปาดมันจะเลี้ยวอยู่เพราะรถข้างหน้ามันนั่น พูดดีๆก็ได้
อ้าว
เออไม่ต้องไปเบิ้ลกับชอบโกห้า เจ้าผมกราบคุณไหมกราบตรงนี้ไหมคุกเข่ากราบไหมงามๆไหม
ไม่ต้องหรอกพี่
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
เออนี่ผมเป็นนายทหารสัญญาบัตร
ครับ
อยู่กรมธรรมนูญ
ครับ
หน้าผมขับขับซูบารุมีปัญหาอะไรป่ะ
ผมไม่มีหรอกแต่พี่ปาดออกมา
ใช่ไหม
พี่ปาดออกมา
ผมเป็นนายทหาร
นี่ผมมีกล้องพี่จะดูเปล่า
มีกล้องก็มีไปนี่
ก็พี่ปาดออกมา
มีก็มีไปคดีขี้หีหนอแตก นี่อยู่ตอนทนฐานทหาร
ครับ
คดีขี้หีหนอแตกรู้จักไหม ฮะไม่ได้ค้ายาบ้าเนี่ยฆ่าคนตาย มีจับกล้องก็จับไป
ช่างเขา
ก็ได้
ไปไป
ถ่ายอยู่แล้วพี่
ปล่อยเขา ปล่อยเขา
ตอนนี้มีเรื่องเช็คตังค์ในกระเป๋าก่อน นะผมเป็น
ครับ
เข้าใจยัง
ครับ
ก่อนมีเรื่องเช็คตังค์ในกระเป๋าก่อน
อ่า
นะ
อ่า
เวลาด้วย
ครับ
ไปว่านี่ผมมีเวลาว่างครับก็คุณเล่นๆโอเคไหม
อ่าโอเค
โอเค
อ๋อทหารเหี้ยโชว์บัตรเหี้ยเลย เอาโชว์กระเป๋าไอ้สุด โอ้โห แต่ว่าทหารตกอับขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเจออาจารย์มาโนดกูตัดได้ ได้เจออาจารย์มาโนดกู